สวัสดีครับ พบกับเกตอีกแล้วนะครับ วันนี้เกตจะพาคุณลูกค้านะครับมาชม นิสสันเทอร่า ของเรานะครับ ตัวนี้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ ตัว วี แอล นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับรุ่นที่โชว์วันนี้จะเป็นสีขาวนะครับ White Storm นะครับ เรามาดูจุดแรกกันก่อนนะครับ บริเวณกระจังหน้านะครับ ตัวนี้จะ เพิ่มความหรูหราขึ้นมาด้วยโครเมียมนะครับ ตัวนี้จะเป็นรูปทรง V-Motion ขนาดใหญ่นะครับ ภายใต้โลโก้ก็จะมีกล้องนะครับ เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ตรงนี้เราจะมีระบบ สามร้อยหกสิบ องศา Safety Shield นะฮะ ตัวนี้เราจะปกป้องรอบคันเลยนะครับ อ่าสำหรับตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ เป็นเรดาร์เซ็นเซอร์ จะเป็นระบบช่วง ช่วยแจ้งเตือนก่อนชน แล้วก็ช่วยเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะนะครับ มาพร้อมกับ เซ็นเซอร์ กะระยะจอดนะครับ ด้านหน้า สี่ จุด ทำงานควบคู่กับกล้องมองรอบคันนะครับ ไฟ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ Quad แอล อี ดี สี่ ดวงนะครับ ให้ความ สว่างขึ้นจากเดิมนะครับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับ ไฟ แอล อี ดี เขาจะมีอายุงานการใช้งานที่ยาวนานกว่าหลอดไส้ปกตินะครับ ล้อนะคะจะเป็นล้ออัลลอยขอบ สิบแปด นะครับ พร้อมแม็กลายใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับ พร้อม เซ็นเซอร์ตรวจวัดลมยางให้ด้วยนะครับ กระจกบานหน้าและ กระจกคู่หน้าประตูคู่หน้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น acoustic glass นะครับ ช่วยซับเสียงรบกวนจากภายนอกนะครับทำให้ห้องโดยสารมีความเงียบมากยิ่งขึ้นนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องมองรอบคันจุดที่สองและจุดที่สามนะครับ ทั้งสองฝั่ง มือจับประตูเป็นสีเป็นโครเมียมนะครับ มาดูด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้จะเป็น light guide ตัวนี้ก็เป็นไฟเบรก แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้เป็นไฟเบรกดวงจุดที่สามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันก่อนนะครับ แผงประตูนะครับ ตัวนี้จะเป็นตุ่มพับกระจกไฟฟ้านะครับ เป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันเลยนะครับ พร้อมกับระบบป้องกันการหนีบฝั่งคนขับด้วยนะครับ เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทาง พร้อมที่ดันหลังนะครับ ให้ผมผอม พวงมาลัยจะเป็นแบบ อ่าสปอร์ตนะครับ แบบ D-shape เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ซึ่งเราจะควบคุมการตั้งค่าที่หน้าจอจากปุ่มที่พวงมาลัยตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตั้งค่า ระดับเสียง นะครับ มาพร้อมกับ Cruise Control นะครับ รุ่นนี้ ตัวนี้เราเซตค่า ล็อกความเร็วอัตโนมัติได้เลยนะครับ พร้อมกดรับสายวางสายจากปุ่มนี้ได้เลยนะครับ กระจก มองหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ Intelligent Rear View Mirror นะครับ เมื่อลูกค้ามีสัมภาระเต็มท้ายรถนะครับ หรือว่ามีผู้โดยสารเต็มท้ายรถ อาจจะบดบังทัศนวิสัยในการมองนะครับ ลูกค้าก็สามารถ ดันเข้าหาตัวแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะโชว์ภาพจากกล้องมองด้านหลังนะครับ มาแสดงที่กระจกตรงนี้ได้เลย จะให้มุมมองที่กว้างนะครับ แล้วก็ ให้ภาพที่ชัดเจนนะครับ และสำหรับการดูกล้องนะครับ กดปุ่มที่คาเมล่าตรงนี้ก็จะแสดงภาพรอบคันนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นมุมมองด้านหน้านะครับ พร้อมเส้นกะระยะ กดย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ ตัวนี้จะเป็นมุมมองฝั่งซ้ายมือนะครับ ประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับก็คือเวลาลูกค้าเอารถเข้าจอดเทียบฟุตบาทนะครับ ตัวนี้เราก็เช็คได้ว่าจอดชิดเกินไปหรือเปล่านะครับ มาพร้อมกับระบบ เอ็ม โอ ดี นะครับ ก็คือ Moving Object Detection นะครับ ตัวนี้จะตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวรอบคันนะครับ จะทำงานอยู่ที่ด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยเขาจะจับวัตถุอยู่ที่ สาม เมตรนะครับ ด้านข้างจับ สอง เมตรนะครับ มาพร้อมกับแมปด้วยนะครับ ตัวนี้แล้วก็หน้าจอเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ ที่สำคัญเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ด้วยนะครับ แอร์จะเป็นแอร์ออโต้แยกอิสระซ้ายขวานะครับ ด้านล่างตรงนี้จะมีพอร์ต ยู เอส บี Type C Type A นะครับ ตัวนี้ตัวเปิดปิด แอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมด ปรับการขับขี่เป็น โฟร์ High โฟร์ Low นะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบ Shift on the Fly นะครับ เกียร์จะเป็นเกียร์ อัตโนมัติ เจ็ด สปีด พร้อมโหมดแมนนวลนะครับ รุ่นนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ สำหรับตัวนี้จะเป็นปุ่มพับเบาะไฟฟ้าสำหรับแถวสองนะครับ เพียงลูกค้าสัมผัสปุ่มนี้นะครับ เบาะแถวสองก็จะพับเก็บให้เลยอัตโนมัติ เพื่อความสะดวกสบายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่อง ครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับนิสสันเทอร่าของเรานะครับ จะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เทอร์โบคู่นะครับ ขนาด สองพันสามร้อย ซีซี ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ตัวนี้ให้อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบสามจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ สำหรับห้องโดยสารนะครับฝั่งข้างผู้ขับขี่นะครับ เราดูเบาะก่อน เบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับแบบ Zero Gravity ตัวนี้ เวลาลูกค้านั่งนะครับ ก็จะช่วยโอบสรีระของคุณลูกค้านะครับ ช่วยให้เดินทางไกลไม่เมื่อยล้านะครับ ตัวนี้ปรับระดับได้ มาพร้อมกับ เข็มขัดนิรภัยแบบดึงกลับนะครับ ช่องเก็บเอกสารสำหรับคอนโซลนะครับ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่เลือกรุ่น วี แอล นะครับ สามารถเลือกโทนสีได้นะครับ ก็จะมีสี แดงดำเบอร์กันดี้ เอ้ย ดำแดงเบอร์กันดี้นะครับ แล้วก็สีดำเบจนะครับ อันนี้เลือกได้เลยนะครับ ห้องโดยสารแถวที่สองนะครับ ตัวนี้ก็จะยกระดับขึ้นมานะครับ เป็นแบบ Theater Seat ก็คือเบาะนั่งก็จะมี ความสูงขึ้นจากฝั่งหน้าอีกนิดนึงนะครับ เหมือนเหมือนเราอยู่นั่งอยู่ในโรงหนัง เวลามองลูกค้ามองออกไปนอกหน้าต่างเนี่ยจะไม่เวียนหัวนะครับ นอกจากนี้แล้วยังมีระบบ Entertainment มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะมีจอ ขนาด สิบเอ็ด นิ้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ดู Netflix YouTube ได้เลยนะครับ สำหรับ แอร์ก็มีให้รอบคันเลย ตัวนี้ สามารถปรับ ตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าปรับจากปุ่มพับไฟฟ้าที่ข้างคนขับนะครับ เพื่อขึ้นแถวที่สามก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น นิสสันเทอร่านะคะจะมีเซ็นเซอร์ Blind Spot Warning นะครับ จะแจ้งเตือนจุดอับสายตา เขาจะจับมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงด้านท้ายบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ตัว Intelligent Rear View Mirror นะครับ ที่ส่งภาพไปที่กระจกมองหลังก็จะมาจากกล้องตัวนี้นะครับ ครับสำหรับ นิสสันเทอร่า ตัวนี้ก็จะติดตั้ง Auto Lift Gate มาให้ด้วยเลยนะครับ ลูกค้า เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับลูกค้าที่จะเปิด ด้านหลังนะครับ มือไม่ว่างก็สามารถเปิดได้นะครับ <laughs> ติดแล้วเมื่อกี้โดนไม่ <laughs> ไม่โดนจุดเซ็นเซอร์ เราจะเปิดได้สี่วิธีนะครับ ตัวคลิกเซ็นเซอร์ เปิดจากกุญแจเพียงกด ตัวนี้สามครั้งนะครับ ก็จะ เก็บอัตโนมัติ หัวเราะทำไม <laughs> ก็จะมีเซ็นเซอร์ กะระยะด้านท้ายให้ด้วยนะครับ สี่ จุด รวมๆแล้วเซ็นเซอร์กะระยะของรถนิสสันเทอร่าของเราเป็น แปด จุดเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ทักมาสอบถาม หรือว่าติดต่อทดลองขับได้นะครับ ที่นิสสัน บี ที Auto วารินชำราบนะครับ ติดต่อได้ที่เซลเกตนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า สอง แปด เก้า หก ครับ สวัสดีครับ